แลคตาซอยห้าบาท หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร คุณผู้ฟังเคยได้ยินเพลงนี้กันบ้างไหมครับ ผมต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยคุ้นหูกับเพลงนี้มากๆ เพราะเป็นเพลงที่ผมได้ยินเป็นประจำเลยนะครับตั้งแต่ที่ผมยังเด็ก แล้วคุณผู้ฟังสงสัยกันไหมครับว่าผมร้องเพลงของแลคตาซอยทำไม เกี่ยวข้องอะไรกับหัวข้อในวันนี้กัน เราไปฟังกันดีกว่าครับกับรายการ DLA Podcast เริ่มกันเลย สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับรายการ DLA Podcast รายการที่จะทำให้ Digital Marketing เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ ในวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่อง Music Marketing สร้างแบรนด์ให้เป็นที่น่าจดจำด้วยเสียงเพลงกันครับ ซึ่งก็คือกลยุทธ์ด้านการตลาดสำหรับธุรกิจของคุณนั่นเอง หากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจที่กำลังมองหาวิธีที่จะผลักดันให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตในยุคดิจิตอลแล้วก็ ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดครับ เพราะในวันนี้ผมมีแผนในการทำกลยุทธ์ของธุรกิจที่จะมาแชร์ให้ฟังกัน จะมีอะไรกันบ้าง Let's go แค่ได้ยินเสียงเพลงก่อนที่จะเปิดรายการขึ้นมา เชื่อว่าหลายคนต้องเคยได้ยินผ่านหู มีทำนองแวบเข้ามาในหัว แถมบางทียังเผลอร้องจนติดปาก ทุกคนสงสัยกันไหมครับว่าเพลงประกอบโฆษณานี้ก็คือกลยุทธ์ด้านการตลาดที่มีมานานแล้ว เรียกว่า Music Marketing นั่นเองครับ เพื่อสร้างการจดจำและดึงดูดความสนใจจากผู้บริโภค และด้วยความที่สร้างความสำเร็จมานักต่อนัก จึงทำให้สิ่งนี้เป็นกลยุทธ์ที่คนทำธุรกิจไม่ควรมองข้ามกันนะครับ Music Marketing คืออะไร ทีนี้เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการตลาดดนตรีกันครับ ซึ่งในบริบทของการตลาด Music Marketing นั้น หมายถึงการใช้เพลงและเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับดนตรีในเชิงกลยุทธ์ เพื่อส่งเสริมและเสริมสร้างเอกลักษณ์ของแบรนด์ เพิ่มการรับรู้ถึงแบรนด์ มีส่วนร่วมกับกลุ่มเป้าหมาย และท้ายที่สุดคือขับเคลื่อนเป้าหมายทางธุรกิจมันเกี่ยวข้องกับการรวมองค์ประกอบของเสียงดนตรีเข้ากับความพยายามทางการตลาดของแบรนด์ เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร และน่าจดจำสำหรับผู้บริโภคครับ และยังสร้างการเชื่อมต่อกับผู้บริโภค กระตุ้นความรู้สึกหรือความทรงจำที่เฉพาะเจาะจง และขับเคลื่อนการมีส่วนร่วม ตลอดจนการรับรู้ถึงแบรนด์และยอดขายนั่นเองครับ จากการสำรวจความคิดเห็นของเจ้าของธุรกิจ และนักการตลาดกว่า เจ็ดสิบ แบรนด์ในต่างประเทศ ที่ใช้กลยุทธ์ Music Marketing นะครับ ในการสื่อสารการตลาดให้กับแบรนด์ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มองว่าดนตรีและเสียงเพลง สามารถสร้างความแข็งแกร่งให้กับแบรนด์สินค้าได้ และ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในตลาดต่างประเทศ เป็นแบรนด์ที่ใช้ดนตรีเป็นเครื่องมือในการสื่อสารการตลาดในปัจจุบันนี้ เรามาดูเหตุผล ห้า ข้อว่าทำไมเราถึงควรใช้ Music Marketing กันครับ หนึ่ง สร้างภาพลักษณ์และตัวตนให้กับแบรนด์นอกจากโลโก้สินค้ายอดนิยมหรือรูปแบบของป้ายโฆษณาแล้ว เพลงก็เป็นอีกส่วนสำคัญที่ทำให้ผู้บริโภคได้รู้จักแบรนด์นั้นๆมากขึ้น ว่าขายอะไร มีจุดเด่นยังไง และมีตัวตนเป็นแบบไหน ข้อมูลจาก Brand Channel พบว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของแบรนด์ที่ใช้เพลงเข้ากับตัวตน จะช่วยให้ผู้บริโภคจดจำแบรนด์ได้มากกว่า ไม่เพียงเท่านั้นมีผลงานวิจัยที่ศึกษาเกี่ยวกับความสำคัญของการตลาดผ่านดนตรีที่มีต่อแบรนด์ พบว่า สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดว่าดนตรีสามารถสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับแบรนด์สินค้านั้นได้นั่นเองครับ สอง เสียงเพลงทำให้ลูกค้ารักและหลง เป็นแฟนตัวยงไม่จากไปไหน จริงอยู่ที่ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ลูกค้ามีความภักดีต่อแบรนด์ คือเรื่องของ Product แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเสียงเพลงนั้นก็มีผลด้วยเช่นกันครับ เสียงเพลงนั้นส่งผลต่ออารมณ์และความรู้สึกของผู้ฟัง ทำให้นอกจากจะสามารถทำให้เกิดการซื้อในครั้งแรกได้แล้ว ก็ยังส่งผลต่อการกลับมาซื้อซ้ำอีกด้วยนะครับ โดยจากการศึกษาของ Music Work พบว่าผู้บริโภค สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าจะกลับไปซื้อสินค้าของแบรนด์หนึ่งๆซ้ำเพราะชอบเพลงนั่นเอง สาม ช่วยส่งเสริมยอดขาย หลายแบรนด์ที่ใช้กลยุทธ์การตลาดรูปแบบนี้ประสบความสำเร็จอย่างงดงามในแง่ของยอดขายครับ ยกตัวอย่างคือแบรนด์สินค้า ไอ ที อย่าง เอช พี ที่ใช้เพลงในการโฆษณาแท็บเล็ตรุ่นหนึ่ง ปรากฏว่าแคมเปญการตลาดนี้ช่วยเพิ่มยอดขายให้กับแบรนด์ได้ถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง สิบสอง สัปดาห์เท่านั้นเอง สี่ เป็นที่รู้จักมากขึ้น ได้ฐานแฟนใหม่ๆเหตุผลในข้อนี้ใช้ในกรณีที่แบรนด์ดึงศิลปินหรืออินฟลูเอนเซอร์มาสร้างเสียงเพลงใหม่ๆให้กับแบรนด์ ซึ่งจะทำให้แฟนคลับหรือผู้ติดตามศิลปินได้มองเห็นและรู้จักแบรนด์ไปด้วยครับ ซึ่งนอกจากจะได้ขยายการรับรู้ของแบรนด์ไปยังคนกลุ่มใหม่ๆแล้ว ก็ยังได้การมีส่วนร่วมมากขึ้นหากมีการจัดกิจกรรม และอาจทำให้เกิดแบรนด์ loyalty ที่เพิ่มขึ้นตามมาอีกด้วยนะครับ ห้า สามารถอยู่ได้หลายสื่อเนื่องจากเสียงสามารถไปอยู่ได้ในหลายสื่อ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ ลองนึกดูว่าหากเราทำเพลงเพื่อใช้ทำ Music Marketing ขึ้นมาสักเพลงกันครับ เพลงนี้สามารถไปอยู่ได้หลายที่มากๆ ไม่ว่าจะเป็นในแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งเพลง สื่อวิทยุ หรือถ้าเป็นมิวสิกวิดีโอก็เอาไปลง YouTube ทีวี ลงภาพยนตร์ หรือแม้แต่เอาไปเปิดในห้างสรรพสินค้า หรืองานอีเวนต์ก็ยังได้ นั่นทำให้เสียงเพลงถือเป็นกลยุทธ์การตลาดที่คุ้มค่าเลยทีเดียว และสุดท้ายที่ผมจะนำมาแถมให้กับคุณผู้ฟังทุกท่าน คือเคล็ดลับใช้ดนตรีสร้างแบรนด์ เสริมการตลาดด้วย ห้า ทริคเล็กๆกันครับ หนึ่ง รู้จักตัวตนของแบรนด์ก่อน ในการทำธุรกิจ สิ่งแรกที่เจ้าของธุรกิจควรรู้ คือรู้จักแบรนด์ของตัวเองก่อนครับ จะทำให้รู้ว่าแบรนด์กำลังทำอะไร มีจุดอ่อน จุดแข็งอย่างไร ภาพลักษณ์เป็นแบบไหน คู่แข่งเป็นใคร เพราะถ้ารู้ตัวตนของแบรนด์ ก็จะทำให้สามารถวางกลยุทธ์นี้ออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ สอง รู้จักกลุ่มเป้าหมาย หลังจากรู้จักตัวเองแล้ว ก็ต้องทำความรู้จักกับกลุ่มเป้าหมายด้วย โดยควรกำหนดให้ชัดว่ากลุ่มเป้าหมายนั้นเป็นใคร รวมทั้งศึกษาและวิเคราะห์ว่ากลุ่มเป้าหมายต้องการอะไร ชอบหรือไม่ชอบอะไร มีพฤติกรรมการซื้อแบบไหน แล้วนำมาปรับให้สื่อสารได้อย่างเหมาะสมครับ สาม สร้าง Mood and Tone ให้คนฟังมีอารมณ์ร่วม เพราะ Mood and Tone ของเพลงจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดภาพจำของแบรนด์ครับ และยังบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของแบรนด์อีกด้วย การกำหนด Mood and Tone ที่ดีจะช่วยขับเคลื่อนอารมณ์ของกลุ่มเป้าหมาย ให้ลูกค้าได้มีความรู้สึกร่วมกันกับแบรนด์ ยกตัวอย่างเช่น ร่าเริง เศร้า หรือเกิดแรงบันดาลใจ ซึ่งนอกจากจะช่วยสื่อสารได้อย่างถูกต้องแล้ว ก็ยังช่วยโน้มน้าวใจลูกค้าได้ง่ายขึ้นอีกด้วยนะครับ สี่ เพลงต้องสั้นและจำง่าย คุณสมบัติของเพลงที่จะติดหูจนเป็น earworm ได้ คือต้องจดจำได้ง่าย ง่ายต่อการร้องตาม และเป็นทำนองซ้ำๆกันครับ ซึ่งเป็นเทคนิคที่นำไปใช้ในการแต่งท่อนฮุกของเพลงทั่วๆไป รวมไปถึงเพลงโฆษณาด้วย นอกจากนี้อย่าลืมว่ามีเวลาเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น ที่จะดึงดูดความสนใจของกลุ่มเป้าหมายอีกด้วย ดังนั้นแล้วเสียงเพลงที่ดีสำหรับกลยุทธ์นี้จะต้องสั้น กระชับ เข้าถึงง่ายทุกเพศทุกวัย แต่ต้องมั่นใจว่าเนื้อหานั้นสื่อสารได้ครบ และตรงประเด็นนั่นเองครับ ห้า เลือกช่องทางสื่อให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย แม้เสียงเพลงจะมีข้อดีคือ สามารถสื่อสารไปได้หลายช่องทาง แต่ถึงอย่างนั้นก็ควรศึกษาว่ากลุ่มเป้าหมายส่วนใหญ่นิยมใช้แพลตฟอร์มอะไร หรือแพลตฟอร์มไหนไปได้ดีมากกว่ากันครับ เพื่อเลือกช่องทางที่ตอบโจทย์ และเข้ากับกลุ่มเป้าหมายมากที่สุดนั่นเอง จบกันไปแล้วนะครับกับ Music Marketing การสร้างแบรนด์ให้เป็นที่น่าจดจำด้วยเสียงเพลง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการเพิ่มยอดขาย และสร้างความสำเร็จให้กับธุรกิจของคุณในยุคปัจจุบันได้ ผมก็หวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากหัวข้อในวันนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ และขอขอบคุณที่ติดตามฟัง DLA Podcast มาจนถึงตรงนี้ เรามาทำให้ Digital Marketing เป็นเรื่องง่ายกันครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัท Digital Light Group จำกัด